สวัสดีครับ ลุงเดี่ยวพามาทอดลูกชิ้นกินเล่นยามเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา หกแปด แล้วครับผมนี่ ลูกชิ้นของเราก็จะมีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อกับ ลูกชิ้น เขาเรียกอะไรไส้กรอกหรือเปล่าเนาะทุกคนก็ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ก็คือลงหม้อแล้ว ก็พลิกๆเขาหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้กินเลย แต่ลูกก็กินหมดหลายไม้แล้วล่ะ เพราะว่า ถ้าไม่อร่อยลูกก็ไม่กินเด้อนี่มา ลุงเดี่ยวพามาชิมลูกชิ้นวันนี้ ลุงเดี่ยวพากินพาแซ่บลุงเดี่ยว Channel ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงเดี่ยวด้วยนะครับแวะแวะผ่านไปผ่านมานะครับ เห็นก็แวะลงมาทักทายกัน หน่อยนะครับผมนี่ หอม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  อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม ลูกชิ้นโดยเฉพาะนะครับ เป็นลูกชิ้นซีฟู้ด นะครับผมแล้วก็ ลูกชิ้นแบบ เหนียวเหนียวนะฮะเทใส่กันก็จะเป็น รูปแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูตอนจิ้มกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังทอด นี่สุกแล้วครับผมจะออกแดงๆแบบนี้นะ เราทำกินแบบบ้านๆนะทุกคน ไป นี่ เห็นไหมน่ากินไหม สองอันแหละ ไม้เสียบเองครับผม นี่ครัวใหญ่ก็ต้องกินแบบนี้นะ ช่วงนี้ก็ ช่วงเทศกาลเนาะ บ้านเมืองเราก็ ยังไม่สงบอยู่ตอนนี้ เราก็สู้ต่อไปครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้แนวหน้าด้วย เราอยู่แนวหลัง สู้ต่อไปเป็นกำลังใจครับผม นี่ครับคน เดี๋ยวใส่อีก อันนี้ก็จะเป็นแบบไส้กรอกนะ ก็ไม่ต้อง เออ ให้เขาสุกมากเท่าไหร่นะ ตัวนี้ถ้าสุกมากเขาจะแตกนะ แตกกลางแล้วดูไม่น่ากินเลยทุกคน ครัวบ้านๆครับครัวบ้านๆครับ ไฟของเรา ผมไฟก่อน ครัวบ้านๆนะครับครับลุงเดี่ยวพา ทอดลูกชิ้นกินนะครับผมวันนี้ เห็นไหมครับผม ถ้าทอดทอดแบบแบบแบบนานก็จะแตกแบบนี้นะยี่ห้อนี้ นี่ คู่กันแล้วครับผมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บๆกับลูกชิ้นอร่อยอร่อยฮะ ต่อไปก็จะ ทอดปลาแห้งต่อครับผม ปลาแห้งที่ไปตกเบ็ดมานะ เป็นปลานิลก็ประมาณนี้ ใส่พอประมาณครับผม ปุ๊บ นี่ ปิดเลย อาจารย์มาให้พ่ออันหนึ่งดิใครว่างวะ จานของเราก็เตรียมเอาไว้ใส่แล้วนะทุกคน นี่ น้องรู้สึกว่า จะเริ่มสุกแล้วนะ จะออกเหลืองๆก็เอาแล้วทุกคน ไม่ต้องให้ ให้น้องเขาดำนะประมาณเนี้ยแดงๆเนี้ย โอ้ นี่ประมาณนี้ อืม
ไม่เก็บเสื้อเลยนะ
เอา
เก็บด้วยกัน
เอาใส่อีกด้วย
เก็บเก็บเก็บอันเก็บอันนี้เก็บอันนู้น
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอถ่ายคลิปก่อน
ตาไปละ
เอาปลาใส่อีกแล้ว
เนี่ย อันนี้
ใส่อีกครับผม
ให้เอาแกะออก เพราะเลย
นี่ไฟร้อนๆน่ากินมากครับผมมุมสูงมุมสูง ฝากไว้ด้วยนะครับผมลุงเดี่ยว Channel นะครับผมวันนี้พามาทอดลูกชิ้น ทอดปลาแห้งปลานิลแห้งที่เราไปตบมาเองนะทุกคน ไปน้ำมุมปุ้มไปไปตบมา ผมเป็นคู่ ทอด ก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมลุงเดี่ยว Channel ครับขอบคุณที่มารับชมคลิปจนจบนะครับผมขอบกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับผม